เรามาดูไดโนเสาร์รายงานตัวนะคะว่าชื่ออะไรบ้าง
วันนี้เหล่าเจ้าไดโนเสาร์ทั้งหลายจะมารายงานตัวนะคะ ว่ามีชื่ออะไรกันบ้าง มีชื่ออะไรกันบ้างนะ มีชื่ออะไรกันบ้างแงบแงบแงบ ไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่อเจ้าเขียว เจ้าเขียว เจ้าเขียว เจ้าเขียวผู้ดุร้าย เจ้าเขียวผู้ดุร้าย แน่ เจ้าเขียวผู้ดุร้าย เจ้าเขียวผู้ดุร้าย แน่มีตา ตาออกจากนี่ ไฟออกจากตาด้วยนี่ เป็นไงล่ะ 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 ดุร้ายไหมดุร้ายไหม นี่นี่ นี่ นี่ อ้าว ไป เรามาตัวนี้ ชื่อเจ้าอ้วน หางตุ่น เจ้าอ้วนหางตุ่น เจ้าอ้วนหางตุ่นร้องหน่อย นี่ เจ้าอ้วนหางตุ่น เจ้าอ้วนหางตุ่น แต่ว่าเจ้าอ้วนนี่เดินไม่ได้ เดินไม่ไหว ไม่มีแรงเดินนะเจ้าอ้วนเนี่ย นี่ นี่ต้องบังคับให้เดิน นี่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  เจ้าอ้วนผู้น่ารัก เจ้าอ้วนผู้น่ารัก ต่อมา ตัวนี้จะคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยนะ ชื่อว่า เจ้าโยกเยก ทำไมถึงโยกเยก นี่ไง น้องโยกเยก นี่ โยกเยก ไหน ร้องแข่งสิ โอ้โห เจ้าโยกเยก ไปเลย เจ้าโยกเยก เจ้าโยกเยกตัวนี้นิสัยดี น่ารักนะคะ นี่ เจ้าโยกเยก เจ้าโยกเยก ไป ส่วนตัวนี้ ไดโนเสาร์ผู้แอ๊บแบ๊วนะคะ ไดโนเสาร์กินพืชผู้แอ๊บแบ๊ว ไหนดูซิ เสียงร้อง นี่ เป็นไงคะ มีไข่ออกมาด้วย ไดโนเสาร์กินพืช ผู้แอ๊บแบ๊ว โอ้โห มีสองใบเลย นี่ โอ้โห โอ้โห ดูหน้าเขาซะก่อน นี่ น่ารักไหมคะ หนูน่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ หนูชื่อไดโนเสาร์กินพืช หนูน่ารักไหมคะ น้องๆ หนูน่ารักไหมคะ หนูนิสัยดีนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ยังไม่มีแฟนด้วยนะคะ ไปแล้วนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย